บทุกคน วันนี้ก็จะมาอัปเดตน้องใบตองใบเตยนะ ส่วนไอ้น้ำโชคยังไม่อัปเดตเด้อ นี่ มีเด็กต้อนรับถึงหน้าขอก นะเปิดให้ออกแล้ว เขาบอกเขาดีใจ เราฟังภาษากาบกาบออกนะทุกคนเชื่องมากเลย เชื่อง มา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  น่าอาจจะแปลกตรงที่เราใส่หมวกซานตาคลอสด้วยนะทุกคนแล้วก็ถอดออกแล้ว นะ น่าจะแปลกอะ แปลกจริงนะทุกคนเราตั้งกล้องก่อนนะเข็มขัดมันออกอะ แป๊บหนึ่งทุกคน เนี่ย เราก็ยังงงเลย เนี่ย เข็มขัดมันเป็นอะไร เนี่ย ได้แล้ว มันไม่ยอมตึงให้ ทุกคนเสร็จแล้ว ไปดูเสือทุกคน จะไปเอาหัวหาน้องกัน ก็จะเอามาป้อนน้อง เอ้ย วิ่งฝ่าดงพายุ มานี่มามานี่มาเก๊เก๊เก๊ ก้นน้องดำมากไปทำอะไรมา เก๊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  แหนบกล้องให้หน่อยไม่เอาละ โอ๊ย วิ่งนะทุกคน ก็โตมากแล้ว ทุกคน มันตาม เอามาดูนางจะมีปัญญาออกปะ นู่นอะไร เอา เหมือนมันเป็นบ้านะทุกคน เหมือนจริงอะ เหมือนจริง แบบเหมือนจริงเลย คือมันเหมือนจริงอะทุกคน จริงอะนี่ไม่ได้ถามทุกคนนะ สะดุดล้ม จริงอะไม่ได้ถามทุกคนนะ ก็คือเราพูดเองว่ามันเหมือนจริงๆอะ มันแยกไม่ออกนะทุกคน สื่ออีกความหมาย โอ้ยนี่ก็คือบรรยากาศแถวบ้านนะทุกคน ดูมีราตรีสดใสวีวีจังเลย ก็จะไม่มีอะไรมาก มา นี่นะทุกคนจับตัวเมียได้ด้วย เอาตัวผู้อิจฉา เพิ่งกินเปลือกหอยได้ไหม อย่าเพิ่งกินเปลือกหอยได้ไหมครับ เจ็บนะ ตัวเมียบ้างตัวผู้หน่อยตัวเมียหน่อยตัวผู้หน่อย เฮ้ยมือพี่โอเคโอเคโอเค นะทุกคน บรรยากาศมหัศจรรย์ พระอรหันต์มาประชุมกัน 1,205 องค์โอ้ ทุกคนก็จะเป็นกล้องสีดำๆ ทุกคน ทุกคนมันกินกล้องช่วยด้วย อย่ากินกล้องสิไหนตอนนั้นยังกลัวกล้องอยู่เลย ใช่ไหมใช่ไหม ถามใบเตยได้นะทุกคนตอนนั้นใบตองยังกลัวกล้อง แต่ทำไมตอนนี้ไม่กินกล้องล่ะ กินกล้องทำไมอ่ะ ไอ้ใบตองไอ้ตองมึงกินกล้อง โอ้อย่ามากินหน้าจอกล้องกูอีก อุ้ยขาวเลยอ่ะทุกคนอ้าวเลิกขาวแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห จับ มันมาถ้าตัวไหนกัดเราก็จะจับ แต่นี่มันอิจฉาคนอื่นนะทุกคนเรา เฮ้ย นั่น อุ้ยทุกคนนกกระยางบินอยู่ข้างบน ด้วยความตอแหลของนางนะแล้วก็ขี้สงสัยนะนางหมอบนะทุกคน นางบอกเป็นเพื่อนนางหรือเปล่านู่นนู่นมันไปนู่นแล้วทุกคน เขาไปมากันเยอะมากอ่ะนู่น นี่น้อง ไม่มีใครอิจฉากันนะ มีคนอิจฉาไหม ไม่มีใครแหนบพี่เลย โอเค ตัวนี้อยากให้จับ น้อง นี่นะทุกคนน้องก็จะเป็นแบบนี้นะ แม่เราถามนะทุกคนว่าจะกินนมไหม เพราะว่าเรากินข้าวน้อยมาก โอ้ย โอ้ ทำ YouTube ได้ประมาณ 2 ช่องแล้วแหละ 2 ช่องใหญ่ เจ็บมากทุกคน เราก็จะวนเวียนอยู่กับแค่นี้ บรรยากาศที่สวยงามทุกคน นั่น เราจะจับใครก่อน จับตัวเมียก่อน ตัวผู้ด้วย ผู้ด้วย ตัวเมียก่อน โอเค ตัวเมียเขาก็น่ารัก โอ้ย อย่ามากัดฉันนะ ตัวผู้มองเลย อุ้ย ทุกคน อีกา นี่มันจะเอียงหัวมองแบบนี้เลย แต่มันมองเรานะทุกคน โอเค มาอยู่กับตัวนี้ เดี๋ยวหนูไปกิน แม่เราได้กินนมแล้วทุกคน หรือว่าเดี๋ยวเราไปกิน อีกามันวนเวียนไม่เลิกเลยอะ แต่เป็นเราไม่มอง เพราะมันไปไกลแล้ว เราเห็นคนเดียวนะทุกคน กูจับใครก่อน ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ปะ ตัวนี้ด้วย ตัวนี้มา สรุปคือแหนบขนกัน ไอตัวผู้อะ เนี่ยทุกคนมันเชื่องมากเลยอะ ที่จริงรุ่นนี้ต้องเลิกให้จับได้แล้ว นี่ 2 เดือนแล้วนะ ตัวนี้ก็ 2 เดือนแล้วนะ จะเต็มแล้วนะ ขนอะ ขนจะเต็มแล้วนะ จะเต็มแล้วนะ ทุกคนจะเต็มแล้วแต่ตัวน่ารักอยู่เลย เป็นตัวผู้แน่นอนนะทุกคน ตัวเมียแน่นอน หางสั้นๆแค่นี้เองเนี่ย ตัวผู้ ตัวผู้ นี่ โอเค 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 โอ้ย ตัวผู้ ให้จับต่อ ตัวเมีย ตัวเมียบอกให้จับต่อ จับตัวผู้บ้าง จะจับใครก่อนดี ใครแหนบก่อนได้จับ อ้อ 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 ทุกคนขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย